รหัสต่อไปค่ะ ขอกระเป๋าสตางค์ผู้ชาย กระเป๋าสตางค์ผู้ชายมาแล้วค่ะ รหัส 5798 ตัวนี้เป็นงานชามัวพ่นเช่นเดียวกัน เป็นงานทรงตั้งนะคะของคุณผู้ชาย ใส่แบงค์พันได้ ใส่การ์ดได้จุใจ มีช่องใส่เหรียญให้นะคะ รุ่นนี้เป็นงานทรงตั้งที่ขายดีในร้านกัญญา ใส่กระเป๋ากางเกงด้านหลังได้นะคะ คุณพี่กางเกงยีน กางเกงสแล็กสามารถใส่กางเกงกระเป๋ากางเกงข้างหลังได้นะคะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่ 3.8 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะ เป็นงานไซส์ใหญ่กว่ามาตรฐานเล็กน้อย จะสูงกว่าแล้วก็กว้างกว่าไซส์ปกติประมาณสักครึ่งเซน อันเนี้ย ลูกค้าผู้ชายยืนยันให้กัญญาแล้วบอกว่าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงคือดีกว่า เวลาที่เขาใส่การ์ดครบทุกช่องค่ะ กระเป๋าจะไม่เป็นลักษณะแบบตุง ตุง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ 3 นิ้วครึ่งคูณ 4 นิ้วครึ่ง เวลาที่เขาใส่ของครบทุกช่องแล้วเนี่ย กระเป๋าจะเป็นบวม เป็นบวมบวมตุงตุงตรงกลาง แล้วก็รีบๆตรงปลายๆเนาะ หลายๆท่านคงเคยเห็นนะคะ รหัส 5798 ค่ะ คุณพี่ 3 สีพร้อมส่ง สีดำค่ะ สีตาล แล้วก็สีแทนเนาะ 3